นะครับผมมีขบวนแฟนซีนะครับสีสัน
มีขบวนแฟนซีใช่ค่ะ
สดใสนะครับ
เชียร์ลีดเดอร์ดูแล้วนะคะผู้ชายแต่งตัวงามๆทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้ไม่แพ้ของสนจที่ผ่านมาเลยนะคะของสนจพังงาค่ะ
หลากหลาย ครับก็เป็น ขบวนที่ยาวเหยียดพอสมควรนะครับขอเสียงปรบมือดังๆกับสนจพังงาอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่
ขบวนที่ผ่านไปนะครับก็เป็น ขบวนพาเหรดจากสนจพังงาสีสันสดใส ดูแล้วเมื่อกี้ชุมพรนี่สดใสแต่พังงาก็
สดใสไม่แพ้กันเลยนะคะ
ตามติดมาด้วยสีฟ้าครับ
ของสนจสุราษฎร์ธานีนะคะวันนี้มาสีฟ้าหมวกสีส้มนะคะ
ผู้ถือป้ายนะครับได้แก่คุณสสิมาพรณเรนทราชนะครับจากสาขาท่าชนะครับ แล้วก็ผู้ถือธงนะครับคุณธนากรศรีทองกุลจากสาขาเกาะพะงันครับ
ค่ะคำขวัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย